พิธีกรรายการแฉซวยแล้ว ราชทัณฑ์จ่อเอาผิดปมอ้างมีคุก วี ไอ พี และใช้มือถือ วันที่ สอง กันยายน นายอายุธสินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยกรณีหนึ่งในผู้ดำเนินรายการแฉ ทางสถานีโทรทัศน์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลาประมาณ สามทุ่ม ได้มีการกล่าวพาดพิงถึงกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการควบคุมดูแลผู้ต้องขังคดี forex-3d ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์ว่ามีสภาพความเป็นอยู่ที่สุขสบาย และสามารถใช้โทรศัพท์ภายในเรือนจำได้นั้น กรมราชทัณฑ์ขอเรียนชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการควบคุมดูแล และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังภายในเรือนจำ ซึ่งแนวทางและนโยบายของกรมราชทัณฑ์ในปัจจุบันยังคงถือระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มิได้ให้สิทธิพิเศษแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตามที่สังคมเข้าใจแต่อย่างใด รวมถึงการใช้เครื่องมือสื่อสารทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ขอยืนยันว่าไม่มีการให้ผู้ต้องขังคนใดมีเครื่องมือสื่อสาร หรือโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ภายในเรือนจำอย่างแน่นอน โดยกรมราชทัณฑ์มีมาตรการเข้มงวดในเรื่องของการจู่โจมตรวจค้นอย่างจริงจัง รวมถึงมีบทลงโทษที่ชัดเจนกับผู้กระทำความผิด อีกทั้งการกล่าวอ้างว่ามีผู้ต้องขังบางรายได้รับสิทธิพิเศษ ได้อยู่อย่างสบายเหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นนั้น ขอเรียนว่าผู้ต้องขังทุกคนได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม เสมอภาค ตามหลักสิทธิมนุษยชน จึงขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้หลงเชื่อคำกล่าวอ้าง หรือคำบอกเล่าที่ไม่เป็นความจริง ส่วนในกรณีของพิงกี้ที่ถูกควบคุมอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางนั้น ขณะนี้ได้ย้ายจากแดนกันชนมาสู่แดนแรกรับแล้ว โดยพิงกี้ได้ปฏิบัติตามระเบียบของทางทัณฑสถานเช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังรายอื่น และได้ดำเนินการตัดผมเรียบร้อยแล้ว สำหรับนายอภิรักษ์ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครตามปกติ และไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือผู้ต้องขังรายอื่น รวมถึงไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสาร หรือโทรศัพท์ใช้ภายในเรือนจำแต่อย่างใด กรณีดังกล่าวเป็นการกล่าวพาดพิงและหมิ่นประมาทกรมราชทัณฑ์ ซึ่งเป็นการนำข้อความเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยมีการเผยแพร่เป็นแบบสาธารณะ ทำให้ประชาชนทั่วไปที่ได้รับฟังข่าวสาร เกิดความเข้าใจผิด และสงสัยในการทำงานของกรมราชทัณฑ์ อันเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก และมาตรา หนึ่งสี่ ของพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยกรมราชทัณฑ์จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม